ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หรือว่าคุณจะทำอาชีพอะไร โอกาสที่คุณจะมีรายได้มากกว่า หนึ่ง ล้านบาทต่อเดือน มีความเป็นไปได้ และอยู่ไม่ไกลเกินฝันค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันแอมมี่ หลายคนอาจจะสงสัยว่าสิ่งที่แอมมี่พูดไปเมื่อสักครู่ว่า ทุกคนมีโอกาสที่จะมีรายได้มากกว่า หนึ่ง ล้านบาทต่อเดือนนั้น เป็นเรื่องที่เป็นไปได้จริงหรือไม่ แอมมี่อยากให้ทุกคนได้ลองฟังสิ่งดีๆ ที่แอมมี่จะนำเสนอในวันนี้ค่ะ รายได้มากกว่า หนึ่ง ล้านบาทต่อเดือน เป็นสิ่งที่ใครหลายคนใฝ่ฝัน และแอมมี่เชื่อว่าคุณทุกๆคนทำได้ ถ้าคุณมีสินค้าที่ดีที่จะช่วยในการขยายตลาดได้ง่ายและมากขึ้น บวกกับแผนการตลาดที่ดี ให้ผลตอบแทนที่สูง จะช่วยสร้างความมั่นคง เพิ่มความมั่นใจในการทำธุรกิจให้ประสบผลสำเร็จค่ะ วันนี้ที่ แอมวิช Unitech เรามีสินค้าที่ดี มีคุณภาพ พร้อมทั้งแผนการตอบแทนที่สูง ที่เราจ่ายผลตอบแทนจริงเป็นวินาที ทำให้นักธุรกิจ แอมวิช สามารถทำรายได้ได้มากกว่า หนึ่ง ล้านบาทต่อเดือนค่ะ แผนการทำธุรกิจของ แอมวิช Unitech แบ่งออกเป็น หก ช่องทางด้วยกันค่ะ โดยจะแบ่งเป็น สอง ส่วนด้วยกัน คือ ส่วนที่ หนึ่ง เรียกว่า Daily Bonus ค่ะ ซึ่งส่วนนี้ทาง แอมวิช จะคำนวณจ่ายทุกวันตอนเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาค่ะ นั่นก็คือโบนัสในข้อที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า ค่ะ ส่วนโบนัสในข้อที่ หก เราเรียกว่า Monthly Bonus ค่ะ ซึ่งจะมีการคำนวณจ่ายในทุกสิ้นเดือนค่ะ สำหรับใครที่อยากเริ่มต้นธุรกิจกับ แอมวิช Unitech นั้นง่ายมากค่ะ เพียงแค่คุณเลือกซื้อสินค้าในแพ็กเกจที่เรากำหนด ซึ่งมีด้วยกัน สาม แพ็กเกจค่ะ แพ็กเกจที่ หนึ่ง เป็นแพ็กเกจทดลอง มีมูลค่าสินค้าอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อยหกสิบ ถึง สามพัน บาท เราเรียกกันว่าแพ็กเกจระดับ S หรือ Silver ค่ะ แพ็กเกจที่ สอง เป็นแพ็กเกจขนาดกลาง ซึ่งคุณจะได้รับสินค้ามูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เราเรียกกันว่าแพ็กเกจระดับ G หรือ Gold ค่ะ แพ็กเกจที่ สาม เป็นแพ็กเกจขนาดใหญ่สุดคุ้มเลยค่ะ ซึ่งแพ็กเกจนี้คุณจะได้รับสินค้าประมาณ สี่หมื่นหกพัน ถึง ห้าหมื่นสี่พัน บาท เราเรียกแพ็กเกจนี้ว่าแพ็กเกจระดับ Master Dealer หรือ เอ็ม ดี ค่ะ นอกจากนี้บริษัทยังมีแพ็กเกจของนักธุรกิจในตำแหน่งของ เอ็ม ดี เอ็กซ์ หรือ Master Dealer X ซึ่งมีการซื้อสินค้าของบริษัทเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นับคะแนนคำนวณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ คะแนน ซึ่งในตำแหน่ง เอ็ม ดี เอ็กซ์ นี้จะสงวนสิทธิ์ให้สำหรับนักธุรกิจระดับ เอ็ม ดี ขึ้นไปในการขยายงานขยายสาขาค่ะ วันนี้ถ้าคุณเริ่มต้นทำธุรกิจกับ แอมวิช Unitech คุณจะได้รับสิทธิพิเศษ สาม ข้อด้วยกัน ข้อแรก ฟรีค่าสมัคร ข้อที่ สอง ฟรี หกสิบ วันแรก ไม่ต้องรักษายอดหรือซื้อซ้ำเพื่อรับรายได้ ข้อที่ สาม ฟรีสำหรับผู้ที่สนใจทดลองทำธุรกิจ เพียงแค่คุณสมัคร Silver ไว้ก่อน แล้วทดลองทำดูนะคะว่าโอเคหรือไม่ ถ้าโอเค คุณก็สามารถอัปเดตตำแหน่งที่สูงขึ้นได้ ภายในระยะเวลา หกสิบ วันค่ะ ตอนนี้ แอมมี่จะพาคุณมาดูถึงช่องทางในการรับรายได้จากการทำธุรกิจที่ แอมวิช Unitech ค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด หก ช่องทางด้วยกันค่ะ เริ่มจาก ข้อที่ หนึ่ง กำไรจากการขายปลีก ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งข้อนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคุณคุณที่รักในการขาย และแอมมี่เองเชื่อว่าคุณจะสามารถทำรายได้ได้อย่างไม่น้อยเลยล่ะ รายได้ข้อที่ สอง มาจากค่าแนะนำหรือค่าขยายธุรกิจค่ะ ซึ่งคุณจะได้รับค่าแนะนำ สิบสองถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รายได้ข้อนี้เกิดจากการที่คุณไปแนะนำสินค้าและธุรกิจให้กับผู้ร่วมธุรกิจใหม่ หรือสมาชิกใหม่ได้เลือกซื้อสินค้าตามแพ็กเกจตามที่บริษัทกำหนด ซึ่งค่าแนะนำนั้นจะมากหรือว่าน้อยก็ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจใหม่ที่ผู้ร่วมธุรกิจใหม่ของคุณเลือกซื้อค่ะ วันนี้แอมมี่จะมาแนะนำการคำนวณรายได้จากค่าแนะนำแบบเต็มๆจากตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ ในกรณีที่คุณเป็น Silver แนะนำสมาชิกใหม่เป็น Silver คุณจะได้ค่าแนะนำ หกร้อย บาท หรือถ้าคุณแนะนำสมาชิกใหม่เป็น Gold คุณจะได้รับค่าแนะนำทันที สองพัน บาท และถ้าคุณแนะนำสมาชิกใหม่เป็น Master Dealer คุณจะได้รับค่าแนะนำทันที สามพันหกร้อย บาทค่ะ ในกรณีที่คุณเป็นตำแหน่ง Gold แนะนำสมาชิกใหม่เป็น Silver คุณจะได้ค่าแนะนำ หกร้อย บาท หรือถ้าคุณแนะนำสมาชิกใหม่เป็น Gold เหมือนกัน คุณจะได้รับค่าแนะนำทันที สี่พัน บาท และถ้าคุณแนะนำสมาชิกใหม่เป็น Master Dealer คุณจะได้รับค่าแนะนำ แปดพัน บาทค่ะ ในกรณีที่คุณเป็นตำแหน่งใหญ่ที่สุด นั่นคือ Master Dealer คุณแนะนำสมาชิกใหม่เป็น Silver คุณจะได้ค่าแนะนำ หกร้อย บาท หรือถ้าคุณแนะนำสมาชิกใหม่เป็น Gold คุณจะได้รับค่าแนะนำทันที สี่พัน บาท และถ้าคุณแนะนำสมาชิกใหม่เป็น Master Dealer คุณจะได้รับค่าแนะนำเยอะที่สุดทันที หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ ในกรณีที่คุณเป็นตำแหน่งใหญ่สุด Master Dealer X คุณขยายสาขาแนะนำสมาชิกใหม่เป็น Silver คุณจะได้ค่าแนะนำ หกร้อย บาท หรือถ้าคุณขยายสาขาแนะนำสมาชิกใหม่เป็น Gold คุณจะได้รับค่าแนะนำทันที สี่พัน บาท ถ้าคุณขยายสาขาแนะนำสมาชิกใหม่เป็น Master Dealer คุณจะได้รับค่าแนะนำเยอะที่สุดทันที หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ และถ้าคุณขยายสาขาแนะนำสมาชิกเป็น Master Dealer X คุณจะได้รับค่าแนะนำสูงที่สุดถึง สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ รายได้ข้อที่ สาม มาจากส่วนต่างค่าแนะนำซึ่งเราจะจ่ายให้นักธุรกิจระดับ Master Dealer เท่านั้นค่ะ เรามาดูตัวอย่างการคิดค่าส่วนต่างกันเลยค่ะ ในกรณีที่คุณเป็น Master Dealer หรือ เอ็ม ดี ให้การแนะนำกับ A ซึ่ง A สมัครเป็นแพ็กเกจแบบ Silver หลังจากนั้น A ให้การแนะนำสมาชิกต่อเป็น Silver A ที่เป็น Silver จะได้รับค่าแนะนำ หกร้อย บาท จากนั้น A ให้คำแนะนำสมาชิกต่อเป็นแพ็กเกจ Gold A ซึ่งเป็น Silver ได้รับค่าแนะนำ สองพัน บาท ถ้าเกิดว่า A เป็น เอ็ม ดี เหมือนคุณ เขาจะได้รับค่าแนะนำ สี่พัน บาท เพราะเหตุนี้คุณที่เป็น เอ็ม ดี จะได้รับค่าแนะนำในส่วนต่างถึง สองพัน บาทค่ะ แอมมี่ขอแนะนำอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ ถ้า A ที่เป็น Silver ให้การแนะนำสมาชิกใหม่เป็น เอ็ม ดี ต่อ A ที่เป็น Silver ได้รับค่าแนะนำ สามพันหกร้อย บาท ถ้าเกิดว่า A นั้นเป็น เอ็ม ดี เหมือนคุณ A จะได้รับค่าแนะนำ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เพราะเหตุนี้คุณจะได้รับค่าแนะนำในส่วนต่างถึง แปดพันสี่ร้อย บาทนั่นเองค่ะ จากโบนัสส่วนต่างในข้อนี้ เราจะเห็นถึงความคุ้มค่าในการสมัครเป็นสมาชิกในแพ็กเกจ Master Dealer ค่ะสำหรับนักธุรกิจระดับ เอ็ม ดี เอ็กซ์ รายได้จากส่วนต่างของการขยายสาขาจะเป็นดังนี้ค่ะ เมื่อคุณดำรงตำแหน่งเป็น เอ็ม ดี เอ็กซ์ มีการขยายสาขาแนะนำ ด้านซ้ายเป็นตำแหน่ง S คุณจะได้รับโบนัสจากค่าแนะนำ หกร้อย บาท และตำแหน่ง S นั้นขยายสาขาต่อไปแนะนำตำแหน่ง เอ็ม ดี คุณที่เป็นตำแหน่ง S จะได้รับเงินจากการขยายสาขา เอ็ม ดี สามพันหกร้อย บาท และส่วนต่างจากค่าแนะนำนี้จะส่งผลให้คุณที่เป็น เอ็ม ดี เอ็กซ์ ได้รับโบนัสจากการแนะนำสูงถึง แปดพันสี่ร้อย บาทเลยค่ะ และถ้าตำแหน่ง S ที่คุณแนะนำไปขยายสาขาต่อโดยแนะนำ เอ็ม ดี เอ็กซ์ จากเงื่อนไขสงวนสิทธิ์ค่าแนะนำในตำแหน่ง เอ็ม ดี เอ็กซ์ ที่ต้องให้เฉพาะตำแหน่ง เอ็ม ดี ขึ้นไป ตำแหน่ง S ที่แนะนำ เอ็ม ดี เอ็กซ์ จะไม่ได้รับโบนัสค่าขยายงาน ดังนั้นค่าโบนัสส่วนต่างจะส่งต่อมาที่ตำแหน่ง เอ็ม ดี เอ็กซ์ ของคุณสูงถึง สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ และถ้าคุณขยายสาขาต่อในฝั่งขวาเป็นตำแหน่ง เอ็ม ดี และตำแหน่ง เอ็ม ดี นี้มีการขยายงานต่อไปที่ตำแหน่ง เอ็ม ดี เอ็กซ์ ตำแหน่ง เอ็ม ดี จะได้รับโบนัสค่าขยายสาขาแนะนำสูงสุดที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ส่วนค่าส่วนต่างนั้นจะส่งตรงมาที่คุณในตำแหน่ง เอ็ม ดี เอ็กซ์ ที่จำนวนเงิน สองหมื่นสามพัน บาทค่ะ ต่อไปเป็นรายได้ในข้อที่ สี่ คือรายได้จากการบริหารทีมหรือจับคู่ ซึ่งเราจ่ายสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรามาดูตัวอย่างการคิดรายได้ในข้อนี้กันแบบง่ายๆเลยค่ะ สมาชิกใหม่ที่คุณให้การแนะนำมาทุกๆคน ต้องมาต่อไว้ในองค์กรของคุณทั้งซ้ายและขวา และสมาชิกแต่ละคนก็ต้องทำเช่นนี้เหมือนกัน ต่อซ้าย ขวา ซ้ายและขวาลึกลงไปไม่จำกัดจำนวนชั้น ซึ่งระบบประมวลผลที่ทันสมัยของเราจะคำนวณจ่ายค่าตอบแทนให้ทุกๆ สี่สิบหก คะแนนซ้าย และทุกๆ สี่สิบหก คะแนนขวา เราจะเรียกว่า หนึ่ง คู่ จ่ายคู่ละ แปดสิบ ถึง สามร้อยสี่สิบ บาท ซึ่งจะขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่คุณเลือกในการทำธุรกิจค่ะ ในแต่ละแพ็กเกจสมาชิกนั้น แบ่งความสามารถในการรับรายได้สูงสุดที่แตกต่างกันออกไปดังนี้นะคะ สมาชิกแพ็กเกจ Silver รับรายได้สูงสุด ห้าพัน บาทต่อวัน หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน สมาชิกแพ็กเกจ Gold รับรายได้สูงสุด สี่หมื่น บาทต่อวัน หรือ หนึ่งล้านสองแสน บาทต่อเดือน และสมาชิกแพ็กเกจที่ใหญ่ที่สุด Master Dealer รับรายได้สูงสุดไม่จำกัดจำนวน โดยมีเงื่อนไขคำนวณผลงานอยู่ในคู่ที่ หนึ่งถึงสามสิบ ได้รับผลงานคู่ละ สามร้อยสี่สิบ บาท จากคู่ที่ สามสิบเอ็ด เป็นต้นไป ได้รับคู่ละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท นั่นหมายความว่าถ้าคุณเป็นสมาชิกทำธุรกิจกับเราในระดับ Master Dealer คุณสามารถสร้างรายได้อย่างไร้ขีดจำกัดเลยค่ะ สำหรับตำแหน่ง เอ็ม ดี เอ็กซ์ จะมีรายได้ค่าบริหารสาขาจากองค์กรแบบไร้ขีดจำกัด ตำแหน่ง เอ็ม ดี เอ็กซ์ นั้นจะมีรายได้สูงสุดจากการบริหารทีมหรือการจับคู่ โดยมีเงื่อนไขคำนวณผลงานคู่ที่ หนึ่งถึงห้าสิบ โดยที่ หนึ่งถึงห้าสิบ คู่นั้นจะได้รับผลงานคู่ละ สามร้อยสี่สิบ บาท จากนั้นคู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ขึ้นไป รับคู่ละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท จากรายได้ค่าบริหารสาขาที่เกิดขึ้นนั้น จะทำให้ตำแหน่ง เอ็ม ดี เอ็กซ์ จะสามารถเพิ่มขนาดการรับรายได้สูงที่สุดของบริษัท อย่างไร้ขีดจำกัดเลยค่ะ รายได้ในข้อที่ ห้า เป็นรายได้จากค่าคีย์ใบสมัคร ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โบนัสในข้อนี้สำหรับตำแหน่ง เอ็ม ดี และ เอ็ม ดี เอ็กซ์ ถ้าคุณสมัครให้กับสมาชิกที่เป็น Silver คุณจะได้ค่าคีย์ แปดสิบ บาท ถ้าคุณสมัครให้กับสมาชิกที่เป็น Gold คุณจะได้รับค่าคีย์ ห้าร้อย บาท ถ้าคุณสมัครให้กับสมาชิกที่เป็น Master Dealer คุณจะได้รับค่าคีย์ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ และถ้าคุณสมัครให้กับสมาชิกที่เป็น Master Dealer X คุณจะได้รับค่าคีย์สูงสุดถึง สี่พันสี่ร้อย บาทค่ะ และนี่คือแผนรายได้แบบ Daily Bonus หรือโบนัสรายวันที่ Amwish Unitech มอบให้คุณค่ะ และสุดท้ายเรามาดูรายได้ในข้อที่ หก ซึ่งเป็นรายได้แบบ Monthly Bonus หรือโบนัสแบบรายเดือน ซึ่งเราจะเรียกว่าโบนัส Unilevel โดยโบนัสนี้เราจะจ่ายให้คุณสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลึก สิบ ชั้นแบบ Roll Up รายได้ในข้อนี้เกิดจากสมาชิกทุกๆคนในองค์กรของคุณ มีการซื้อสินค้าซ้ำ หรือมีการรักษายอด ซึ่งจะส่งผลให้คุณมียอดรายได้เข้ามาในทุกๆเดือนอย่างมั่นคงค่ะ และนี่คือทั้งหมดของแผนรายได้บางส่วนที่ Amwish Unitech มอบให้กับสมาชิกทุกคนค่ะ และถ้าคุณมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอมวิชยูนิเทค ดอท คอม หรือ Facebook ไอ จี ไลน์ ที่ แอมวิช ดอท เอฟ ซี ค่ะ และนี่คือแผนการตลาดที่มีประสิทธิภาพ และจ่ายค่าตอบแทนให้คุณได้สูงที่สุดจาก แอมวิช Unitech นอกจากเราจะมีแผนการตลาดที่ดีแล้ว แอมวิช ยังมีสินค้าที่ได้รับการยอมรับจากลูกค้า บวกกับบริษัทมีเครื่องมือที่ดี นั่นก็คือแผนการสื่อสารทางการตลาด ที่บริษัทของเราได้สร้างไว้อย่างแข็งแกร่ง และมีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ที่จะช่วยให้สมาชิกของเราสามารถสร้างยอดขายจากตัวสินค้า และยังขยายเครือข่ายได้อย่างไร้ขีดจำกัดค่ะ และสุดท้าย แอมมี่มั่นใจค่ะว่า คุณที่ได้ชมวิดีโอนี้ทุกคนจะสามารถสร้างรายได้มากกว่าเดือนละหนึ่งล้านบาท จากการทำธุรกิจร่วมกับเราได้อย่างไม่ยากค่ะ วันนี้อย่ารอช้าที่จะพบกับความสำเร็จ เหมือนกับสมาชิกของเราหลายคนที่ก้าวขึ้นเป็นนักธุรกิจเงินล้านที่ประสบความสำเร็จที่ แอมวิช Unitech ค่ะ วันนี้แอมมี่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ